สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์สารคดีนะครับไม่ได้เป็นเรื่องที่ mass นักโรงฉายก็ไม่ได้เยอะนะครับผมไปดูมาที่เฮาส์สามย่านฮะจำนวนโรงที่ฉายมันจะน้อยมาก ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นผลงานของคุณอุรุพงศ์ รักษาสัตย์นะครับเขาเป็นผู้กำกับ documentary ทั้งหลายทำสารคดีนะฮะผมยอมรับไปครับผมไม่เคยดูผลงานของเขามาก่อน และนี่ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมดูผลงานของเขา เรื่องนี้มีชื่อว่าบูชาหรือ worship นะครับเป็นสารคดีที่ว่าด้วยศาสนาพุทธในประเทศไทย พุทธแบบไทยๆที่เราคุ้นชินแล้วเราก็เจอกันมาแบบนี้ตลอด ต้องเกริ่นก่อนนะครับ เรื่องศาสนากับผมนะ ตอนนี้ผมอายุ 25 ช่วงพักหลังๆเนี่ยหลายๆ ปีมาเนี้ยเราเข้าวัดน้อยลงมากนะฮะด้วยข่าวต่างๆที่เราเห็นครับพระอะไรทั้งหลายที่มันเป็นตัวแทนแห่งความเสื่อมอะมันทำให้เราเห็นว่าศาสนามันดูเสื่อมไปหมดเลยอะพระทำนู่นทำนี่ทำอะไรที่มันดูไม่เหมาะไม่ควรไม่สมกับสิ่งที่พระควรจะทำมันก็มีช่วงหนึ่งที่ผมหมดศรัทธากับศาสนาพุทธไปเลย จนเรามานั่งคิดได้ว่าจริง ๆ แล้วศาสนามันไม่ได้ผิดหรือเปล่า มันผิดที่คนมาทำให้มันเสื่อมเสียทำให้มันดูแย่กว่าเดิม ทั้งที่คำสอนอะไรต่างๆ มันก็ยังคงเหมือนเดิม คือผมไม่ได้ศึกษาศาสนาลึกมากนะแต่เราก็ชอบไปหาคลิปอะไรพวกนี้ดูอะเราไปนั่งอ่านคำแปลบทสวดฮะอย่างบทธรรมจักรกับป่าวัฒนสูตรพวกนี้เมื่อก่อนนะผมสวดบ่อยมากนะช่วงนี้ไม่ค่อยบ่อยแล้วมันเป็นบทที่ยาว คือนานๆที่จะสวดนะครับแต่ก็พยายามหาเวลาสวดนะแล้วผมลองอ่านคำแปลมันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยครับผมแนะนำเลยนะถ้าคุณอ่านคำแปลมันดีมากๆเลย แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับผมเคยบวชนะฮะตามธรรมเนียมของลูกชายครับก็ต้องบวชทดแทนคุณให้พ่อแม่ ซึ่งยอมรับตามตรงนะครับ ตอนนั้นเราไม่ได้อยากบวชเลย รู้สึกว่ามันน่าเบื่อมันทำอะไรก็ไม่ได้ มันจำเจทั้งวันอยู่ที่วัดนั่งอ่านแต่บทสวด แต่ผมก็ยอมบวชครับเพื่อพ่อแม่ พอเราได้ไปบวชเราได้เห็นความเป็นจริงของวงการศาสนาพุทธในประเทศเราวงการพระในบ้านเรา มันทำให้เราเสื่อมศรัทธาลงไปอย่างเยอะมากๆนะครับ ในช่วงนั้นนะ คือตอนที่ผมบวชเราก็อยากตั้งใจทำเพื่อพ่อแม่เนาะ คนเราไม่ได้บวชอะไรกันบ่อยๆเราก็อยากทำให้เต็มที่ ต้องการศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับพระธรรมปฏิบัติตามที่มันควรจะเป็นเลยคือผมค่อนข้างจะเคร่งมาก แต่วัดที่ผมไปบวช มันเป็นวัดที่แบบไทยๆมันเป็นพุทธแบบไทยๆที่เราเคยเจอเลยฮะผมจำวัดอยู่ที่กุฏิหลวงพี่ที่อยู่ข้างๆผมนะฮะเป็นพระพี่เลี้ยงเขาก็มาชวนผมเล่น ROV ชวนผมเล่นเกมมีหนำซ้ำนะครับเขายังขอแชร์เน็ตจากผมอีกผมแบบ ว่าอะไรวะเนี่ยนี่กูตั้งใจมาบวชนะแล้วกูเจอแต่อะไรพวกนี้วะยังไม่พอครับพาพี่เลี้ยงผมบอกว่าถ้าหลวงพี่หิวนะหลวงพี่ก็คือเขาเรียกผมอะถ้าหลวงพี่หิวนะ เนี่ยสั่งหมูกระทะมากินได้เลยเนี่ยเบอร์อยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าหิวก็ไปสั่งตามสั่งหน้าวัดมากินได้นะมาฉันได้ทั้งที่มันเกินเวลาแล้วนะครับเท่าที่จำได้คือตอนบ่ายหรือเปล่าตอนบ่ายคือห้ามแบบกินอะไรแล้วอ่ะกินได้แต่พวกน้ำปานะอะไรอย่างเงี้ยแถมตอนผมไปบวชมันมีแต่เรื่องเงินฮะรับกิจนิมนต์มันก็เป็นเงินอะไรต่างๆมันดูเป็นเงินมันดูเป็นธุรกิจไปหมดเลยจนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่พุทธแท้จริงๆหรือเปล่ามันก็เป็นคำถามที่เราเกิดขึ้นมาในหัวนะครับซึ่งเท่าที่ผมไปศึกษานะฮะจริงๆพระห้ามรับเงินด้วยซ้ำมั้งมันจะผิดวินัยอะไรสักอย่างแต่เท่าที่จำได้นะครับเงินที่ได้จากการบวชแบบญาติโยมมาทำบุญนะฮะผมก็เอาไปยัดใส่ตู้พวกค่าน้ำค่าไฟในวัดคือตอนนั้นเราไม่ได้แบบคิดอะไรเยอะเราก็เอาเงินส่วนนั้นมาใช้นะครับที่หลังจากบวชมาในความคิดผมนะผมว่าถ้าเป็นตอนนี้นะเราก็คงไม่เอาเงินนั้นมาใช้อะเราคงเอาเงินนั้นถวายไปให้วัดหรือเราเอาไปทำบุญซะหมดอะเพราะมันเป็นเงินจากจิตศรัทธาผู้คนญาติโยมเขาทำบุญให้อะแล้วเราเอาไปใช้ส่วนตัวมันจะรู้สึกแปลกๆเลยครับก็อันนี้ก็คือความเชื่อความศรัทธาของผมที่มีต่อศาสนาพุทธนะครับจนช่วงหลังช่วงปัจจุบันนี้เรามาระลึกได้ว่าคนที่ทำให้เสื่อมเป็นคนเป็นพระคำสอนอะไรมันก็ยังเหมือนเดิมของมันนั่นแหละเราเลือกที่จะนับถือเราเลือกที่จะศรัทธาในแต่คำสอนพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเลยก็ได้เราไม่ต้องเอาอะไรที่มันเป็นเปลือกอะไรที่มันต้องเป็นเงินฟุ่มเฟือยแข่งกันสร้างนู่นสร้างนี่ให้ใหญ่โตถ้าเราไม่ได้ชอบอะไรสิ่งนั้นเราก็ไม่ต้องไปมองสิ่งนั้นครับเราเอาแค่แก่นแท้ที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านสอนพอประยุกต์ใช้อันไหนที่รู้สึกว่ามันยากเกินไปแล้วก็ปรับให้พอดีให้มันเป็นทางสายกลางให้หมดอะบูชานะครับเป็น documentary ที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะบอกกับเราโดยตรงถ้าโดย documentary ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีแบบผู้คนมานั่งพูดสลับกับ footage ที่ถ่ายแบบตามติดชีวิตหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรต่างๆแต่อันนี้ไม่มี อันนี้คือเล่าด้วย footage ภาพเหตุการณ์จริงๆเลย มีแค่นั้นเลยจริงๆฮะ มันเป็นสารคดีที่ไม่ได้พยายามจะสั่งสอนเรา พยายามจะยัดเยียด message บางอย่างให้เรานะครับ คือมันถ่าย มันสะท้อนภาพให้เราเห็นฮะ แล้วก็ปล่อยให้เราอะพิจารณา แล้วเราก็คิดเองนะครับ คือมันไม่ชี้นำอะไรเลยนะ มันให้เราดูแล้วเราก็นั่งพินิจพิเคราะห์ด้วยวิจารณญาณของตัวเอง บูชาครับรวมพิธีกรรมของภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับในวัดต่างๆในแต่ละภาค ซึ่งมันจะมีหลากหลายมากๆ มีแบบเขาคิชกูฏมีกินเจที่ภูเก็ตที่เอาแบบเหล็กอะไรแทงนะฮะ แล้วก็หลายๆ วัดดังๆฮะที่สารคดีเรื่องนี้รวบรวมมา ซึ่งผมบอกได้เลยฮะเรื่องนี้production ดีมากเป็น documentary ที่มีความ cinematic อยู่สูงนะฮะ เทคนิคภาพเยอะนะครับทั้ง step printing ภาพแบบกระตุกกระตุกถ้านึกไม่ออกมันจะเป็น signature สำคัญของหนังหว่องกาไวครับ แล้วก็ slow motion ฮะ slow ให้ภาพมันช้าลงให้เราเห็น detail อะไรต่างๆ ได้ชัดขึ้น ขยายความรู้สึกจากภาพให้มันมากขึ้น ซึ่งไม่ใช่แค่งานภาพนะครับ งานเสียง sound ประกอบสกอร์อะไรต่างๆ ก็ cinematic มากๆ และค่อนข้างจะอลังการมากเช่นกัน คุณไปฟังอ่ะผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นเครื่องสายหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันยิ่งใหญ่อะถ้าคุณฟังมันยิ่งใหญ่มาก แต่ในความ cinematic นั้นอะมันก็ยังไม่ทิ้งความ real ซึ่งเป็นสิ่งที่ documentary มันควรจะเป็นนะครับ คือความสมจริงความ real ก็ยังรักษาไว้ได้ครบถ้วนนะฮะ real มากๆ real จนบางฉากบางซีน ผมทนดูไม่ได้ฮะ ผมต้องเบือนหน้าหนีโดยเฉพาะฉากที่ภูเก็ต กินเจภูเก็ตที่แบบเหมือนมีเข้าทรงร่างทรงแล้วเอาเหล็กแทง แค่พูดก็หวาดเสียวนะฮะ มันเป็น documentary ที่จังหวะค่อนข้างจะเนิบเนิบเอื่อยๆ หรือถ้าเป็นหนังทั่วไปมันอาจจะเรียกว่า slow burn นะฮะ ค่อยๆแบบเผาคนดูไปเรื่อยๆนะฮะ คือผมยอมรับเลยฮะ ช่วงแรกๆผมเกือบหลับแล้ว มันเนิบมากฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อหาช่วงแรกๆมันไม่ได้เข้มข้นเท่าช่วงแบบกลางเรื่องจนไปถึงท้ายเรื่อง แต่ผมชอบความที่มันเล่าด้วยภาพอย่างเดียวฮะเล่าด้วย footage วิดีโออย่างเดียว แล้วมันก็ทั้งทำให้เราตั้งคำถาม แล้วมันก็เป็นคำตอบให้เราไปในตัวด้วยนะครับว่า สุดท้ายแล้วเราควรทำอย่างนี้จริงเหรอ คือผมรู้นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ แต่ถ้าเรา critical thinking อ่ะแล้วคุณจะเกิดคำถามมากมายในหัวเลยนะว่า เฮ้ยทำไมเราต้องทำอย่างเงี้ย เราต้องบริจาคเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นเนื้อแท้จริง ๆ ของศาสนาจริงหรือเปล่า เรา รู้หลักธรรมน้อยไปไหมถ้าเทียบกับเงินที่เราบริจาค เราเข้าใจศาสนาจริง ๆ แค่ไหน หรือเราเข้าใจแค่ทำบุญมากๆ เราจะได้ขึ้นสวรรค์ทำบุญมากๆ มันจะยิ่งดี ยิ่งส่งเสริมตัวเรา แต่ความเป็นจริงศาสนาเราไม่ได้รู้เรื่องเลยมันจะเกิดคำถามพวกนี้เยอะมากฮะ มันเป็นศรัทธาหรือว่ามันเป็นความงมงาย มันเป็นเส้นบางๆ มาก ๆ ซึ่งความศรัทธาหรือความเชื่อในหลายครั้งมันก็อยู่เหนือเหตุผล ถ้าเราลองตั้งเหตุผลเอาเหตุผลมาจับมันน่ะคุณจะมีคำถามในหัวมากมายเลย และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อมากๆนะ มันจะเกิดความสั่นคลอนในตัวคุณเองว่า เอ้ย สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้มันถูกหรือเปล่า หรือในบางคนนะครับเขาก็อาจจะด่าหนังเรื่องนี้เลยว่าเฮ้ยคุณทำไมคุณมาดูถูกความเชื่ออะไรของเรา แต่หนังมันไม่ได้ชี้นำนะฮะมันเล่าด้วยภาพ แต่มันเป็น footage ภาพที่มันดูทรงพลังพอสมควรเลยนะฮะทั้งตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามไปในตัวมันเองเลย ซึ่งถ้าใครเคยดูเอหิปัสสิโกนะครับ Come and See ของคุณไก่ณัฐพลนะฮะบูชาก็เหมือนเป็น part ของวัดไทยวัดทั่วๆไปอะฮะ Come and See เอหิปัสสิโกมันเป็นของวัดพระธรรมกายใช่ไหมฮะบูชาก็เป็นแบบวัดไทยทั่วไปอ่ะซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเลยนะถ้าเราลองดูเทียบกันนะคือผมมาดูแล้วทั้งสองเรื่องนะธรรมกายมักจะโดนเพ่งเล็งฮะว่ามอมเมามันทำให้คนงมงาย มันดูแบบผิดเพี้ยนจากพุทธต้นฉบับไปเยอะ แต่ถ้าคุณได้ดูเอหิปัสสิโกนะแล้วคุณมาดูบูชา คุณก็จะรู้สึกว่าเอาแล้ววัดไทยทั่วไปต่างจากธรรมกายตรงไหน หรือพอแค่ธรรมกายเด่น หรือว่าดังกว่าคนอื่น ก็เลยถูกจับตาถูกว่าเป็นเป้านิ่ง ซึ่งเอาความเป็นจริงนะฮะวัดไทยวัดอื่นๆ ก็ไม่ได้ต่างกันเลย มันกลายเป็นธุรกิจไปหมดแล้วอะสร้างวัดสร้างเจดีย์ให้ใหญ่โตเน้นสร้างนู่นสร้างนี่คุณสังเกตดิคุณธรรม จริยธรรมของคนที่ทำบุญบางคนก็ไม่ได้จิตใจดีนะบางคนเข้าวัดทำบุญนะแต่โพสต์อะไรใน Facebook แต่ละอย่างแบบ case study ที่เราจะยกตัวอย่างได้เห็นชัดเจนก็คือช่วงที่ม็อบนักศึกษาหนักๆกลุ่มคนเหล่านี้ฮะที่รูปโปรไฟล์เป็นแบบรูปพระเข้าวัดทำบุญ ถือดอกบัวใน Facebook แชร์แต่สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์แต่ว่าพอมีม็อบอะไรเงี้ยแต่ก็แช่งแล้วแบบโอ้ยคนอย่างมึงสมควรตายแล้วไอ้พวกชังชาติอะไรเงี้ยนี่เหรอเราคุณศาสนาช่วยอะไรคุณบ้างหรือเปล่า หรือว่าจริงๆ คุณไม่ได้เข้าถึงเนื้อในของศาสนาเลยคุณเข้าถึงแค่เปลือกนอกของมันหรือเปล่า หรือมันเป็นตัวยกระดับให้คุณดูแบบดูดีดูประเสริฐกว่าคนอื่นหรือเปล่า แสดงออกว่าคุณเข้าวัดทำบุญคุณบริจาคเงินอะไรเงี้ย ซึ่งผมไม่ได้ว่าการทำอย่างนั้นผิดนะฮะ ในความคิดผมนะ ถ้าคุณทำแล้วสบายใจ คุณไม่ได้ไปเดือดร้อนใครไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินใครเพื่อมาทำบุญอ่ะคุณทำแต่พอดี ตัวคุณเองก็มีเงินพอกินพอใช้อ่ะหรือแบบไม่ได้ลำบากอ่ะอยากทำก็ทำไปเลย แต่คนไทยหลายคนที่ผมเห็นฮะตัวเองก็ลำบากจะตายอยู่แล้วเราก็เอาเงินไปให้เขาอีก แต่ว่ามันก็มองได้หลายมุมนะฮะว่าแบบมันอาจจะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้เขาดีขึ้นก็ได้ ก็สำหรับบูชาเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะฮะมันเป็นสารคดีที่มันมาทรงแบบหนังอาร์ตหนังอินดี้เลยแหละแต่ว่าไม่ได้ดูยากขนาดนั้นนะด้วย timing อะไรของมันนะมันเหมือนพวกหนังอาร์ตหนังอินดี้ผมว่าบางคนน่ะอาจจะเข้าใจมันมากกว่าผมก็ได้ถ้าคุณเป็นแบบคนในพื้นที่นั้นๆคุณเคยเข้าร่วมพิธีทำบุญของภาคนั้นๆน่ะคุณอาจจะอินมากขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เนื้อหาอะไรที่เข้าใจยากนะครับแค่จังหวะ timing มันจะเนิบๆเงียบๆแบบ slow burn หน่อยนึง ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ